ใครได้รัฐบาลของอาจารย์มั่งเดี๋ยวจะ ให้ตัวเด่นเนี่ย นะเพราะอะไรมีคนเอาไปลง TikTok นะ บ้าจริงๆเอาไปลง TikTok เอาเลขเราไปทั้งสองตัวทุกทุกงวดเนี่ย นะครับแต่ TikTok ไม่ได้เล่นหรอกมีแต่สมาชิกแคปเข้ามาให้ดู นะครับมันเป็นไฟล์ขยะ นะทำให้เครื่อง นะหน่วยความจำเต็มไหม อาจารย์เคยเอาไปลงอยู่ใบฟ้าครั้งหนึ่ง ผิดกฎชุมชนเฉยไหมโอ้ยตาย ที่เขาไปโชว์นมโชว์เต้าโชว์สารพัดแล้วคนอื่นลง ไม่ผิดกฎอาจารย์ก็เลยไม่เข้าเท่าทุกวันนี้ไหมโอ้ ตาย ทำไมเป็นแบบนั้น นะครับ ได้ร้อยบาทคุณอะไรนะอาจารย์ลงในกลุ่มได้ไหมคืออะไรล่ะลงรัฐบาลตัววิ่งบอก ในกลุ่มอาจารย์ลงให้อยู่แล้วเดี๋ยวจะลงตัวที่ซื้อ lottery เลยตัวเจาะไปตัววิ่งไม่ต้องเอาหรอก <laughs> นะตัวเด่นของอาจารย์ก็มีสองตัวอยู่แล้วนะ นะครับเดี๋ยวจะ ใครจะเอารัฐบาลอภิมรัฐบาลเนาะนะรัฐบาลของอาจารย์งวดที่แล้วไหม งวดที่แล้วอาจารย์ให้หกให้เจ็ดไหมพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวจะย้อนดูให้สักห้าหกงวด อันนี้งวด สดสดร้อนร้อนๆเนาะนี่แม่นบอกสดสดร้อนร้อน เออให้หกกับเจ็ดถ้าย้อนไปวันที่หนึ่ง อยู่นี่ไหมล่ะ ให้ดูสำหรับคนที่มาใหม่ ย้อนไปวันที่หนึ่งมันอยู่ในเครื่องนี้ไหมเนาะวันที่หนึ่งที่หนึ่งแป๊บให้หกกับแปดนะครับหกมาบนมาล่าง นะครับนะหกมาหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยออกหนึ่งหกนะสังเกตนะครับ แล้วก็ ต้องย้อนไปเดือนหกอันนี้เดือนเจ็ดครบแล้วนะ เดือนหกเดือนหกเดือนหก อยู่ในเครื่องไหมเนาะลบ นะข้อมูลเต็มเดือนหกใช่ไหมทุกคน เดือนหกอ่าวันที่สิบหกนะ ให้ศูนย์และหกออกศูนย์สามนะครับ ไม่ใช่ วันที่สิบหกเดือนห้า สิบหก เดือนห้าวันที่หนึ่งเดือนห้า ไหนอีก เดือนหกไหม ให้สองกับสามออกสองเจ็ดสอง อาจจะไม่เรียงกันเพราะว่าเครื่องมันทับถม สรุปแล้วสามเดือนสามเดือนกว่าตั้งแต่วันที่สองพฤษภา นะครับ ก็ถือว่าเดินดีอ่ะใครจะเอา จะไปวิ่งเอาเนี่ยแหละ ต้องรู้นะว่าอาจารย์ไม่จับขาหลอกหรือจะให้บนล่างเลยเพื่อป้องกันคนเอาไปเนาะ เอาบนล่างไหมทุกคน ที่อาจารย์ถ้าจะเขียนให้ มันจะเป็นผลเสียถ้าอาจารย์เขียนนะ ต่อไปเขาก็จะเป็นลบ ตัวเลขออกไหม ลบงวดแล้วก็จะเอาไปหากินถึงไม่อยากเขียนใส่กระดาษ เพราะตอนนี้ยังมีอยู่นะครับนะยังมีเห็นมีอยู่นะจะมีช่องบางช่อง ที่เอาก่อนกาฬสินธุ์ที่เป็นลายมืออยู่เอาไป ไปลงเนี่ยโอ้ย นั่นเป็นการสนับสนุนกลุ่มมิจฉาชีพอาจารย์งดเขียน ปีหกสาม สิบหกสิงหาปีหกสามปีนี้ปีหกหกไหม ไม่ได้เขียนแม้ก็ยังเอาไปลงอยู่ไหม เออไอ้พวกนี้มันก็หัวหมออาจารย์เขียนใส่กระดาษ ปะหน้ากระดาษ เอ สี่ นะเป็นกระดาษชาร์ตที่เขาปะ ปะหน้างานมาส่งที่สำนักงานก็เลยมาตัดครึ่งมันจะได้สองงวดก็เลยเขียนมีกี่เขียนไง ทีนี้ เขาก็ ไปลบ ของเดิมนะลบงวด แต่คำว่าเม็ดเดียว หรือถล่มเจ้ามือก็อาจารย์เป็นคนเขียนเนี่ยนะก็ลงชื่อ เขาก็ไปเปลี่ยนงวดเปลี่ยนอะไร นะสังเกตนะดูดูดีๆนะครับนะ มันปลอมแปลงเยอะมากนะ ก็เลยเอาเป็นไฟล์ดีกว่าเอาทุกคน นะเดี๋ยวให้เป็นแนวทางนะ เอาไปวิ่งเดี๋ยวถ้ามีเลขตัวนี้นะใครสังเกต แต่อาจารย์ไม่บอกบนบอกล่างหรอก <laughs> แต่เมื่อกี้นะ ที่อาจารย์จับนะมันเป็นหน่วยขึ้นมาแน่นอนมันเป็นหน่วยของบนสองตัวศูนย์และหนึ่งเนี่ย แต่หน่วยล่างมันเป็นสองก็อาจารย์แล้วศูนย์หนึ่งสอง แต่อาจารย์ว่า ตัวที่มันเด่นจริงๆมันมาเข้าทุกครั้งก็คือหกเนาะเมื่อกี้อาจารย์ให้หกกับเจ็ด อาจารย์ให้ศูนย์หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง แต่ที่อาจารย์ว่า บนเนี่ยอยากให้มันเป็นบนไหม อยากให้สามตัวแตกนุ่นไปออกอยู่สามตัวนั่นหน้า สามตัวด้านหน้าของรางวัลที่หนึ่งมันเลยเก้าหกหนึ่ง เนาะ แต่หก ตัวหลักหน่วยของอาจารย์มันก็เข้าวินเป็นตัวสอง นะครับก็ใส่หกนะก็ถึงฟันธงหกอยู่ในห้องแนวทางของอาจารย์ นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้งวดนี้เนี่ย จะซับคาดออกมาดีวะเนาะหรือจะให้บนล่าง เอาหมอพี่น้องอ่ะ เอาตัวเด่นเนาะ เอาแบบนี้ดีกว่า ประจำวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ด ไปหาค่าเอานะครับแทนค่า x หาอะไรมาใส่นะครับจากศูนย์ถึงเก้า อาจารย์ให้เด่นตัวนี้แหละนะให้สองและสาม นะครับให้เด่นสองและสาม นะแต่มาล้านเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องมันน้ำขึ้นให้รีบตักเด้อ นะครับสามเดือนแล้วยังไม่หลุดนะครับตัวเด่น นะครับ ที่ผ่านมาอาจารย์ให้ ให้หกกับเจ็ดเนาะ ให้หกกับเจ็ดเอาเนี่ย ให้หกกับเจ็ดนะครับ ผลที่ออก หกสองนะ วันนี้ หวังว่าไม่ไม่เห็นใน TikTok นะ อ่ะ ตามนี้จำไว้เด้อ เออ นะครับเดี๋ยวหลักหน่วยมันอยู่ใน หัวแล้วล่ะนะเดี๋ยวค่อยว่ากันหลังวัน สัก อาทิตย์หนึ่งนะงวดนี้น่าจะอาจารย์ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเด้อพี่น้องฟังเด้ออาจารย์จะเดินทางในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามไปต่างจังหวัด นะครับเดี๋ยวจะให้แนวห้องในแนวทางก่อนจะไปทำบุญในวันเข้าพรรษาและก็ นะก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกคนที่เสื้อก็แสดงว่าทุกคนได้ทำบุญอาจารย์จะได้เอาเงินตัวนี้ไปซื้อรถเข็นให้ผู้พิการที่ต่างจังหวัดที่กาฬสินธุ์นะ ก็จะไปกาฬสินธุ์น่าจะเป็นวันที่ เพราะว่าเข้าพรรษามันวันที่สองนะครับวันมาฆะก็คือวันที่ วันที่หนึ่งนะครับหวยก็เลยย้อนมาออกวันที่สามสิบเอ็ดอาจารย์จะไปกาฬสินธุ์ก่อนไปลุ้นหวยออกวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ด แต่อาจารย์จะไป นะไปดูหวยไปทำบุญที่อีกที่หนึ่งนะแถว ศาลแม่ฮันนี่หรือไป หลักกิโล ที่อำเภอ ศรีขอนะมีสองแห่งหรือไปหลวงปู่สวงก่อน นะครับแล้วก็จะเลยใส่ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับก็เลยใช้เวลา นานหน่อยอาจจะไม่มีเวลามาก่อนจะเดินทางนะครับก็จะมามาไลฟ์ก่อนอยู่หรอกสัก วันอาจจะเป็นวันศุกร์ นะครับวันเสาร์อาจจะเตรียมข้าวของเดินทาง นะครับเอาประมาณนั้นก่อนนะ นะครับประมาณนั้นแต่ส่วน อาจารย์ซื้อ lottery ได้แล้วนะเดี๋ยวจะส่งเข้าไปในห้องแนวทางเด้อพี่น้อง เดี๋ยวยังไม่ได้ให้ในข้างนอกก่อนเดี๋ยวให้ สมาชิกนะครับรอเอาไปซื้ออาจารย์ซื้อตัวไหนก็ซื้อตามนั้น lottery เหมือนงวดที่เมื่อกี้ก็ซื้อหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองเนาะ ก็ฟันหกไหม อืมนะงวดนี้เป็นตัวไหนก็ติดตามกันสำหรับผู้ที่อยากได้เสื้อที่อาจารย์ใส่นะครับนะวันนี้เดี๋ยวหลังจากสิ้นสุดกันไลฟ์น่าจะไม่ทันเด็กน่าจะหมด นะครับนะตื่นตามตื่นตามแล้วนะเพราะยังขนาดปิด เสียงแจ้งเตือนก็ยังดังอยู่นะครับอันนี้คือเข้าเข้าเข้าอยู่ห้องแนวทางตลอดชีพนะครับเดี๋ยวจะพาทำบุญนะว่า วิธีการตัดกรรมทำอะไรคาถาอะไรที่เราจะทำเราจะปฏิบัติตนแบบไหนนะครับเพราะอาจารย์ทำแล้วนะ ไม่ว่าแต่เงินหมื่นเงินแสนและเงินล้านเนี่ยนะเงินแสนก็คือต่อตัวทุกสิบห้าวันนะก็คือทุกวันหวยออกอยู่แล้ว นะมันไหลเข้าดูดกันเข้าแบบมหัศจรรย์นะครับนะลองเอาเข้าไปอยู่ด้วยกันนะครับประมาณนั้นนะ คงจะประมาณนี้เนาะนะครับก็อีกสิบนาทีก็เข้าห้องห้องน้ำสำหรับผู้ที่จะทำงานเตรียมตัวเข้างานกันนะครับจะจะบ่ายโมงนะครับก็ เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะ จันทร์พุธศุกร์เดี๋ยวจะมา นำเสนอให้เป็นครั้งครั้งไปนะครับจันทร์พุธศุกร์นะครับเดี๋ยวเจอกันในวันพุธนะครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงปังปังครับโชคดีสวัสดีครับ